ค่ะ คราวนี้เราลองไปดู Unit 1D กันต่อนะคะ ย้อนกลับไป 2 ครั้งค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็กด 1D นะคะ 1D จะอยู่ในหนังสือหรือคู่มือครูหน้า 10ถึง11 นะคะ จะเน้นที่การฝึกทักษะการฟังและการพูดค่ะ หรือ listening and speaking skills นะคะ ตัวอย่างที่ใบเลือกมาก็คือเบอร์1นะคะ เน้นที่ฝึกทักษะการพูดค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวอย่างการอธิบายลักษณะภายนอกของบุคคลนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกใช้ grammar ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง has หรือ have got นะคะ และใช้ศัพท์ที่อยู่ใน unit นี้ได้ พร้อมได้ฝึกพูดให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลองยกตัวอย่าง Mrs. Smith ดูนะคะ คราวนี้เขาก็จะยกตัวอย่างว่าเวลาจะอธิบายว่า Mrs. Smith มีลักษณะยังไงนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนลองฝึกพูดดูนะคะ ว่าอย่างเช่นอะ Max มีลักษณะยังไง ให้นักเรียนลองฝึกพูดเสร็จก็กดเฉลยนะคะ